แม่ป้าก็กินฮอดคือกันมาหน้าทักทายสบายดีตอนนี้อยู่บ้านนะครับอยู่
แม่กลับแล้วเหรอครับ
บ้าน
เอาคือภาษาส่งมวยกิดก่อนไม่เจอกับสิออกเดี๋ยวนี้ตัว
อยู่น้ำพอง ไปรถแม่ไปไปไปเฮียนก็ได้ไปซ่าขับรถดีๆเด้อ ขับรถดีๆนะครับขับรถดีๆ
<laughs>
แมน
ออกได้ไหมอ่ะแม่ออกได้ไหม
ไปทางนี้ค่ะพี่มนต์ได้
ออกได้
อ๋อ
ป้าเก่งให้ป้าที่เก่งเถอะนะ
ยกล้อไม่ป้ายกล้อโซ่ด้วย
โอ้ยยาเสร็จ
ยกล้อเอ้ยยกดากยกล้อ
ยาสวาเด้อ ผู้หญิงคนนี้
แล้วเก่งกับยูมีบัว
เก่งหายมีบัวไหมโอ้
แล้วเก่งในกินแล้วกาขี้อีกเนาะ
แมนอาญาแล้วบ่กล้าขี่อยู่
แม่นโยไอ้ยังยานแล้วประกาศ
ผมคือข่อยคือกันได้ ข่อยว่าแม่ข่อยบ่กล้าขี่ซะเนาะสิได้ไปไสบ่น้อข่อยว่า
เนี่ยต้องไปลุ้นทุเรียน
ใกล้หรือยัง
ออกดอกแล้วออกมาสองปีแล้วแต่ไม่ติดทำไม่เป็น
ต้นดูต้นมันเล็ก
โอ้โหโตแล้ว
เนาะ
คนทำไม่เป็น
อัดวิดีโอไว้ไหมล่ะ
ไม่มีคนดูแลใช่ไหม ต้นเท่าไหนแล้วเข้า
เออ ต้นบักลำไย ลำไยดอกหลายขนาดเลยครับปีนี้หมากลำไยก็สิได้กินมาครับผม อากาศดีมากๆเลยครับตอนนี้อยู่น้ำพอง
ออกดอกก็ต้องไปปัดไอ้นู่นอันนี้มันใช่ไหมดอก
บรรยากาศอยู่น้ำพองครับบรรยากาศอยู่ตอนนี้ที่น้ำพองนะครับ แม่งยังก็น่าเหนียวแม่งยังก็น่าจักจั่นงวงช้าง จักจั่นงวงช้าง เมื่อวานผมเห็นสองตัวเด้ จักจั่นงวงช้างนะครับ อันนี้คือจักจั่นงวงช้าง มันเป็นหน้าแล้งแล้วนะตอนนี้เนาะ ฝนก็ตกหน้าแล้งเนาะ
เรียนให้ เดี๋ยวว่าหมูหงลูกของหมูหงอัน
อีกสามนาที
มันนั่นอยู่นั่นมันหาแม่ไม่เห็น อย่ามาทายหัวหงอกไปเด้อ
บ่ถ่ายหรอก
มันไม่ได้
อ๋อพับแขน ตัวนี้ผมซื้อมาด้วยเหรอ
Yes
อ๋อ
เฮ้ย พอไปใส่เกาะ อุ้ยมันคนละคนเนาะ คนละคน
เบิ่งเบิ่งน้ำลุงกิน
ว้า ภาพลามกอนาจารเอ้ย
เส้นจืด
ร้านงงเลยคุณอะ ไปอาดหลับเลยว่ะ
โดนแกล้ง โดนแกล้ง เอ้ย
มา มาเข่ากล่องไม้เร็วๆ
ตอนนี้ที่น้ำพองทักทายสบายดี ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันครับสวัสดีครั
คลิปเดียว คลิปแรกแล้วคลิปเดียว
บ